สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับฟินฟินซีรีส์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวซีรีส์จีนค่ะ เรื่องชิวเยียนยอดหญิงพลิกชะตาค่ะ จะเป็น EP ที่ 27 กับ 28 นะคะ ค่ะฮ่องเต้เห็นฎีกานะคะ ก็ทรงกริ้วมากค่ะ ให้หลิวกงกงไปตามชิวมินมาหยวนหลางเขาก็มาด้วยค่ะ ชิวมินนางยอมรับสารภาพค่ะว่านางไม่ใช่สาวบริสุทธิ์จริง แต่ตอนที่ปลุกเสกไข่มุกเซียน นางยังบริสุทธิ์อยู่ค่ะ และนางโดนใส่ร้าย นางเพิ่งมอบตัวเองให้กับฉินเชียนเมื่อวานนี้เองค่ะ ฮ่องเต้จึงให้ไปตามฉินเชียนมา เขายอมรับค่ะหยวนหลางบอกให้หาพยานมา เขาก็เลยบอกว่า พระสนมกุ้ยเฟยเป็นพยานได้ กุ้ยเฟยค่ะ นอกจากจะมาเป็นพยานให้แล้วนะคะ ก็ยังทูลขอประทานสมรสให้ชิวหมินกับฉินเชียนอีกด้วยค่ะหยวนหลางโดนทำโทษ หักเงินเดือน และห้ามเลื่อนขั้น1 ปีทำให้เขาเสียหน้าเป็นอย่างมากค่ะ ฉินเชียนค่ะ เขาก็เสียใจมากที่ย้อนกลับไปหานางเอกไม่ได้แล้ว แต่ก็ดีใจค่ะ ที่เขามีส่วนในการช่วยเหลือนางเอก นางเอกมาแสดงความยินดีค่ะ ในฐานะฮูหยินน้อย ซูอี้หวาน นางไปคุยกับน้องสาวเรื่องพ่อบ้านกองสังคีตที่ทำลายความบริสุทธิ์ของน้อง นางสงสารน้องค่ะ น้องเหมือนจะเสียใจค่ะ ที่ตอนนั้นพี่จะสอนให้นางเข้มแข็ง แต่กลับเป็นการทำร้ายทำให้นางเปลี่ยนไปค่ะ น้องยังบอกอีกว่าริษยาค่ะ ที่พี่มักจะได้ทุกอย่างไป เรื่องฉินเชียนนางก็วางยาปลุกกำหนัดในเหล้าที่เขากินทำให้เขาตกเป็นของนาง ฉินเชียนเขาเดินผ่านมาได้ยินพอดีค่ะ นางเอกก็เสียใจที่น้องเปลี่ยนไปและทำร้ายคนอื่น นางมาเอาเรื่องพ่อบ้านที่กองสังคีตค่ะ นางใช้แส้ฟาดเขา พระเอกมาช่วยบอกว่ามีอะไรให้บอกเขา เพราะว่า นางคือซูอี้หวาน และบอกว่านางโกรธค่ะที่พ่อบ้านแนะนำสาวอื่นๆ ในกองสังคีตให้พระเอก เลยทำให้นางหึง นางเอกค่ะนางเสียใจจนทำอะไรไม่ถูก พระเอกคว้าตัวนางมากอดปลอบขวัญอย่างอ่อนโยนค่ะ ฉินเชียนเขาบอกกับชิวหมินค่ะว่าเขารู้เรื่องที่นางพูดกับพี่สาว และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับนาง ขอเป็นสามีภรรยากันแค่ในนาม และเขาจะไม่แตะต้องนางอีกค่ะ ชิวหมินมาขอให้นางเอกช่วยไปอธิบายกับฉินเชียน บอกจะคบกันจนมีลูกก็ได้ นางไม่ขัด ขอแค่ให้ฉินเชียนกลับมาหานาง นางเอกไม่ยอมทำตามนางค่ะ พระเอกเขาเล่นบทลุงข้างบ้านนะคะ ตอนนี้ พระเอกก็แอบฟังค่ะ พี่น้องคุยกันแล้วก็ออกมาบอกว่า แม่เรียกหานางเอกค่ะ แล้วก็บอกให้ชิวหมินกลับไป หยวนหลางมาหาแม่นางซือเขาโกรธแล้วก็เสียหน้ามากนะคะเรื่องความบริสุทธิ์ของชิวมิน เขาคิดว่าแม่นางซือเล่นไม่ซื่อกับเขานางบอกถ้าไม่เชื่อใจก็เลิกคบกันไปเลยแอดเห็นแววตาหยวนหลางนะคะเหมือนจะแคร์แม่นางซือหรือว่าเขาจะคู่กันนะคะคู่นี้ก็ต้องรอดูต่อไปค่ะนางเอกค่ะนางก็ให้พระเอกมาพา ไปเจอกับฉินเชียนนางพูดให้เขาเข้าใจค่ะว่าที่ชิวหมินทำนะคะเพราะว่าชิวหมินรักเขาก็เลยทำแบบนั้น แต่กับนางเอกไม่เหมือนกันที่นางเอกค่ะวางกับดักกับฉินเชียนพ่อหวังให้เขาเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวนางไม่ได้รักเขานางเอกบอกให้เขามองไปข้างหน้าค่ะแล้วก็เดินจากไป ฉินเชียนเขาเหมือนเริ่มคิดได้ค่ะที่จะตัดใจจากนางเอกบรรดาญาติผู้หญิงต่างก็ออกมารอคณะของพ่อบ้านที่กำลังจะกลับมาลงจากรถม้าหมดแล้วนะคะแม่เล็กกับชิวมินค่ะก็มองหาลูกชายและสามีค่ะแต่ก็ไม่เจอถามบรรดาญาติผู้ชายนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครตอบค่ะพอดีกับรถม้าอีกคันวิ่งมาแต่เป็นรถม้าที่ขนโลงศพมาด้วยน้องชายนางเอกนั่งมาด้วยอาการเสียใจค่ะ ซ่งจินรีบไปส่งข่าวให้นางเอกพระเอกพานางเอกมาแอบดูที่หลุมฝังศพนางเอกเสียใจหนักมากค่ะนางร้องไห้เพราะยังไม่ได้ชดเชยให้พ่อที่นางทั้งดื้อรั้นแล้วก็ทำไม่ดีกับพ่อ และก็เข้าใจพ่อผิดนะคะเรื่องที่แม่ตายไปค่ะพระเอกกอดปลอบขวัญนางเอกนะคะนางเห็นน้องแล้วก็แม่เล็กค่ะกลับมาที่หลุมฝังศพหลังจากที่ทุกคนกลับกันไปหมดแล้วและดูเหมือนว่าทั้งสองคนต่างจะรู้ว่าต้องดูแลซึ่งกันและกันค่ะเพราะเหลือกันอยู่แค่นี้นางเอกก็รู้สึกหมดห่วงค่ะขากลับบ้านนะคะพระเอกโดนลอบโจมตีค่ะเขาโดนธนูยิงเข้าที่อกด้านขวา เป็นธนูอาบยาพิษค่ะจากเด็กสาวที่พระเอกเคย ช่วยนางแล้วก็ปล่อยนางไปนะคะนางได้รับอภัยโทษค่ะจึงมาตามฆ่าพระเอกเพื่อล้างแค้นให้พ่อนางเอกค่ะบอกให้นางปล่อยวางความแค้นพระเอกไปจับเพราะหน้าที่แต่เขาไม่เคยทำร้ายครอบครัวของใครและพ่อของนางฉ้อโกงหรือเปล่านางน่าจะรู้ดีที่สุดค่ะเด็กสาวจึงวางดาบลงก่อนจะหนีไปนางบอกว่าลูกธนูมีพิษให้รีบพาพระเอกไปหาหมอนางเอกค่ะนางก็กลัวว่าพระเอกจะตายนะคะนางร้องไห้ใคร่ครวญค่ะแล้วก็พยายามดูดพิษ ออกจากบาดแผลของพระเอกนางขอให้เขารอดค่ะนางจะเป็นฮูหยินน้อยของเขาตลอดไป นางเอกค่ะนางร้องไห้บอกว่าแบกพระเอกไม่ไหว นางเลยไปหารถลากมาค่ะ ลากพระเอกกลับไปที่บ้าน ช่วงที่ลากพระเอกนะคะทำให้นางเข้าใจความรู้สึกของตัวเองค่ะ ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายกับพระเอกทำให้รู้ว่า รักพระเอกมากเพียงใด หมอรักษาอาการบาดเจ็บ พระเอกปลอดภัยดีค่ะ รอแค่ให้แผลหายดีเท่านั้น พระเอกบอกได้ยินที่นางเอกพูดหมดทุกอย่าง เขาจะไม่ทำให้นางผิดหวัง นางจะตอบแทนเขายังไง พระเอกกำลังจะจูบนางเอกค่ะ แม่เข้ามาพอดี ทั้งสองคนดีดตัวออกจากกันอย่างเขินๆ แม่รีบปิดประตูค่ะ แล้วก็หันมาสั่งคนใช้นะคะว่า ไม่ต้องเยี่ยมค่ะ แผลนิดเดียวเอง พระเอกใช้เรื่องแผลเป็นข้ออ้างในการให้นางเอกมาดูแล พระเอกก็อ้อนได้น่ารักมากเวอร์นะคะ ส่วนนางเอกค่ะก็เอาใจเก่งคีบอาหารป้อนตลอด แม่บอกให้เขาขอฮ่องเต้ให้ไปทำงานอย่างอื่นค่ะ ที่ไม่ต้องเสี่ยงชีวิต แล้วก็บอกให้นางเอกพูดกับพระเอกนะคะ แต่นางเอกค่ะ นางตามใจพระเอก นางบอกยอมเสี่ยงอันตรายไปกับเขาตลอดชีวิต ตอนเดินกลับเรือนค่ะ นางเอกสะดุดจะล้ม พระเอกรับไว้อย่างไวทำให้นางรู้ว่าเขาแกล้งเรื่องแผล เลยไม่ให้พระเอกเข้าห้องมา3 วันค่ะ แม่นางเอกค่ะ ก็เอารองเท้าปักมาฝากให้พระเอกเอาไปให้นางเอกนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นของขวัญวันเกิด พระเอกเลยได้จังหวะง้อนางเอกไปในตัวค่ะ เขาเอานิยายสืบสวนคดีพิศวงตอนจบให้นางเอกค่ะ ที่นางเอกมีส่วนเขียนตอนจบก็เลยใส่นามปากกาให้นางทำให้นางตื้นตันใจมาก เพราะเป็นการฉลองวันเกิดครั้งแรกของนางค่ะ พระเอกพานางขึ้นไปบนหลังคา ทั้งสองต่างมีเรื่องจะบอก และพระเอกเลยบอกให้นางเอกพูดก่อนค่ะ นางเอกนางบอกว่านางอยากออกไปท่องโลกกว้าง เพราะว่านางไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว นางบอกจะหย่ากับพระเอก หรือไม่ก็หาเรื่องทะเลาะกัน เพื่อจะได้ไปจากพระเอกได้ อย่างไม่มีใครสงสัย พระเอกก็หงอยไปเลยค่ะ นางเอกนะคะก็ถามว่าแล้วท่านล่ะจะบอกอะไร พระเอกบอกไม่มีอะไร เขาจะทำตามแผนที่นางบอกแล้วกัน พระเอกเขาเสียใจมากค่ะ มานั่งคนเดียว ซ่งจินมาอยู่เป็นเพื่อน คุยกับพระเอก เขาสงสารนะคะ เมื่อเห็นพระเอกร้องไห้เสียใจ ที่ไม่ทันได้บอกรักนางเอกค่ะ นางเอกมีเรื่องที่อยากทำ เขาก็มีเรื่องที่ต้องทำเหมือนกัน พระเอกไม่อยากผูกมัดนางเอกค่ะ ซ่งจินบอกว่าถ้าข้าเป็นท่าน ข้าจะไปกับนาง พระเอกบอกให้ซ่งจินเก็บของค่ะ และก็บอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาจะย้ายไปอยู่หน่วยพิชัยค่ะ ค่ะเรื่องราวก็มาจบลงตรงนี้นะคะแอดคิดว่าน่าจะเริ่มมีดราม่าแล้วค่ะเพราะว่าขายขำมาหลายตอนมากแล้วนะคะค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะนางเอกจะออกไปผจญโลกกว้างค่ะส่วนพระเอกก็จะกลับไปที่ทำงานของตนเองพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปก็มารอติดตามชมใน EP ต่อไปนะคะใครที่ดูแล้วชื่นชอบค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย